ไปครับทุกคน กดดอกแรกใส่ เก้าร้อย เลยแล้วกันเนาะ ใส่ เก้าร้อย เลยแล้วกันนะครับ กด สาม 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 ครับทุกคน หนึ่ง สอง สามจ้ะ หนึ่ง สอง สาม และ หนึ่ง สอง สาม ขอดำๆเลยครับ ขอดำๆเลย ดอกแรกไม่พูดพร่ำทำเพลง กด หนึ่ง สอง สาม ครับ แล้วก็จังหวะนี้
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันจันทร์อันแสนสดใสครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็ค AC MILAN Epic AC MILAN ครับ อ่ะ จัดทัพมิลานรอเลย full team มิลานครับ แต่ว่ายังขาดเห็นไหม ขาดอะไร ขาดผู้รักษาประตูครับ อยากได้ดีด้ามาเข้าทีมมากๆ แล้วก็ก็ยังมีหลายตัวที่ยังไม่มีนะ แต่ว่า epic ของ AC MILAN นี่ก็คือเป็นยืนหนึ่งของแพ็คอะไม่ใช่ยืนหนึ่งของแพ็คยืนหนึ่งของเกมนี้นะครับ เพราะว่ามีหลายตัวมากๆ ระดับตำนานของ AC MILAN นะครับ คลิปนี้ผมใช้เน็ตมือถือในการเปิดแพ็คนะทุกคน มันจะหน่วงๆหน่อยก็ต้องขออภัยครับ มา มากันอยู่ สาม ตัวครับ แพ็คนี้ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง เม้นบอกกันหน่อยนะ หมดกันไปกี่ทอง เหมาแพ็คไปแล้ว หรือว่าเปิด เก้าร้อย ทองได้ สาม ตัวอะไรงี้ <laughs> แพ็คนี้ให้ เก้า เต็ม สิบ ของความน่าเปิดครับ อ่ะ จัดทีมรอแล้ว ตัวที่อยากได้ เนสตา ดีด้า เนสตา ดีด้า แต่ว่าคลิปนี้มีงบแค่ สองพันสองร้อย ทองครับ อ่ะ มีงบเท่านี้แหละ สองพันสองร้อย ทอง แต่เดี๋ยวดูทองฟรีก่อน โอเค มีทองฟรีฮะ เพิ่มไปนิดนึง มีไหม มี อ่า สองพันสามร้อย ทองทุกคน อ่ะ น่าจะหมดละ พอละ ไม่มีแล้วนะ ก่อนที่จะไปเปิดก็แน่นอนครับ เป็นธรรมเนียมของการมาใหม่ของแพ็ค แพ็คนี้ตื่นเต้นมากๆ เมื่อคืนเก็บไปฝันด้วย ใครที่ไม่อยากจะดูช่วงแนะนำนักเตะก็กดข้ามไปตอนที่เปิดแพ็คได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมของการมาใหม่ของแพ็คก็ต้องแนะนำนักเตะกันหน่อย มีไฮไลท์มาอยู่แปดตัวเหมือนเดิมเนาะ ก็การ์ดสวยมากทุกคน การ์ดสวยมากครับ แดงดำ AC MILAN อ๋อผมว่าสวยแหละ ทำ full team ได้เลยอ่ะ อ่ะ แนะนำเฉพาะนักเตะ epic นะครับ ตัวแรกคอสตาคูต้าครับ ตัวอายุ สามสิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ เป็นแบ็กซ้ายถนัดเท้าขวา มาในปี สองพันสอง สองพันสาม อ่ะ ร่างนี้แน่นอนครับ คอสตาคูต้าเป็น Defensive Fullback ที่เรามีใช้อยู่แล้ว ร่างที่ตัน ร้อยหนึ่ง เนาะ ที่เป็นแจกฟรีสำหรับ Daily Game นะครับ ร่างนี้เล่นได้หมดเลยครับ แบ็กซ้าย แบ็กขวา แม้กระทั่งเซนเตอร์แบ็กจะไปเล่นแบ็กตำแหน่งไหนก็ได้ Defensive Fullback แสดงผลในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเท่านั้นนะครับ ถ้าจะไปเล่น ซี บี หรือว่าเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น off style นะ ไปดูการใช้เท้าครับ คอสตาคูต้าถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้าย regularly ครับ สี่เต็ม สี่ ใช้บ่อย very high ครับ ถนัดสองเท้า คอสตาคูต้าเล่นได้ทั้งสองเท้า ฉะนั้นจะไปยืนแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาไม่มีปัญหาเลยครับ ฟอร์มการเล่นโครงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ สามเต็ม สี่ ครับ อ่ะ สวยมาก ไปดู booster กันหน่อยครับ booster ที่ Defending โอ้โห ไปดูครับบวกสองที่อะไร บวกสองที่ Defensive Awareness เกมรับ การแย่งบอล speed ต้น แล้วก็ jumping ครับ โอเค คอสตาคูต้าร่างนี้ตันอยู่ที่ ร้อยสาม นะทุกคน แต่ต้อง booster ที่ Dueling นะครับ ถ้าอ่านออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยเด้อ แล้วก็มี boost โค้ชที่ สาม โค้ชนะ หนึ่งในนั้นก็คือซาบิอลองโซครับ ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็มีอีก สองโค้ชผมจำชื่อไม่ได้ ประมาณนี้ ไปดู skill ครับ Heading skill ลูกโหม่ง Man Marking skill ตัวประกบ Interception skill แย่งบอล Blocker บล็อกลูกยิง หรือว่าดักบอลนั่นเองครับ ดักบอลลูกจ่ายนะ skill สไลด์บอลครับ Sliding Tackle และ skill พิเศษครับ fortress เป็น skill ที่ buff ค่าพลังเกมรับของคอสตาคูต้าในกรณีที่ครึ่งหลังทีมของเรานำคู่แข่งอยู่นะครับ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยครับ Acrobatic Clearance ครับเคลียร์ลูกท่ายากกัปตันและ Fighting Spirit ครับอ่ะถ้าจะใส่เพิ่มครับ แนะนำใส่ skill เจ้าเวหา มี heading แล้วเนาะแต่ไม่มี skill เจ้าเวหาครับ ใส่ skill เจ้าเวหาเข้าไป แล้วก็ one touch pass ครับ skill จ่ายบอลจังหวะเดียว แล้วก็ weighted pass skill cross บอลวางบอลไกล หรือไม่ก็ low drop pass skill จ่ายบอลเรียบในระยะไกลนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเผื่อว่าเผื่อว่าเติมเกมขึ้นไปเป็นบางจังหวะนะ นานๆ กดเติมขึ้นไปอะไรงี้ ใส่ pinpoint crossing เข้าไปก็ดีอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค sole control ก็ได้นะ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ ต่อไปดีด้าครับดีด้าผู้รักษาประตูที่มีค่าพลังสูงสุดอันดับติดอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือโอลิเวอร์คาร์เนาะร้อยสี่ดีด้าเป็นตัวที่สองครับร้อยสี่ booster สองเม็ดร่างนี้อายุ สามสิบ ปีสูง ร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรถนัดเท้าซ้ายครับ และร่างนี้มาในปี สองพันสอง-สองพันสาม เหมือนกัน Playstyle Defensive Goalkeeper ครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ยืนปักหลักในกรอบเขตโทษนะ ไม่วิ่งออกมานอกกรอบเขตโทษครับดีด้าถนัดเท้าซ้ายครับ การใช้เท้าขวาก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ สองเต็ม สี่ ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ สองเต็ม สี่ ครับ เจอใน rank เหนียวมากทุกคน ไปดู booster ครับ booster Saving นะ บวกสองที่ จี เค Awareness ครับ จี เค Playing จี เค Reflex แล้วก็ จี เค Wrist โอ้โห สี่อย่าง booster ที่ผู้รักษาประตูหมดเลยครับ ร่างนี้ตันอยู่ที่ ร้อยสี่ แต่ต้อง booster เพิ่มที่ booster Crafting นะ Goalkeeping ครับ ร้อยสี่ ดู skill ครับ skill low punch เป็นผู้รักษาประตูที่ เตะบอลพุ่งแรงในระดับต่ำครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ขว้างไกลและเซฟจุดโทษได้ดีครับ อ่ะ ประมาณนี้สาม skill นะ ถ้าจะอัพ skill ผู้รักษาประตูก็ใส่ประเภทนั่นไปแล้วกันอะไรอะ Fighting Spirit ไปแล้วกัน หรือว่า One Touch Pass ก็ได้นะ ไว้เคาะบอลกับกองหลังอะประมาณนี้สอง skill มาดูเนสต้าครับอเลสซานโดเนสต้าร่างนี้อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ มาในปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะ ร่างนี้มาใน playstyle The Destroyer ครับ ยืนได้หนึ่งตำแหน่งนะเซนเตอร์แบ็กครับ The Destroyer แสดงผลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ อ่ะ ถ้าจะไปเล่นตำแหน่งอื่นก็จะเป็นออฟไซด์นะ เนสต้าถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ สามสิบสี่ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ สามสิบสี่ นะ ดู booster ครับ booster ที่ shutdown จ้ะ shutdown ก็คือดับเครื่องชนอะ <laughs> บวกสองที่ Defensive Awareness ครับ เกมรับ แย่งบอล Defensive Engagement ครับ การมีส่วนร่วมกับเกมรับ แล้วก็ speed นะ สี่อย่างครับ โอเค เนสตา booster ร่างนี้ ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ นะ แต่ถ้าจะ boost ให้เป็น หนึ่งร้อยสี่ นะ ปกติแล้วจะได้ หนึ่งร้อยสาม แต่ถ้าอยากได้ หนึ่งร้อยสี่ ก็ต้อง booster ที่ Defending นะครับ อัพ skill ไม่ใช่อัพ skill อัพ booster slot ที่สองเป็น Defending นะครับ จะได้ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ไปดู skill ครับ Heading skill ลูกโหม่ง one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Man Marking skill ตัวประกบ Interception skill แย่งบอล Blocker skill เอ่อบล็อก <laughs> Blocker skill ดักบอล skill สไลด์อ่าไม่ใช่ Blocker skill ดักบอล Aerial Superiority skill เจ้าเวหา Sliding Tackle skill สไลด์บอลครับ เคลียร์ลูกท่ายากและกัปตันซี่ Fighting Spirit ครับ โอ้โห ถือว่า มีครบครันสำหรับ skill เกมรับนะ แทบจะไม่ต้องได้เปิดเพิ่มเลยครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่เป็น skill จ่ายบอลแล้วกันเนาะ Sole Control เป็น skill ครองบอลครับ skill จ่ายบอลก็เป็นไว้ test pass สำหรับกองหลังเนาะ cross บอลวางบอลไกลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ skill low lofted pass เป็น skill จ่ายบอลต่ำในระยะไกลนะครับ สาม skill นี้ถ้าจะแนะนำที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ โอเค ถามว่าอยากได้ใคร อันดับหนึ่งคือเนสตาครับ อันดับสองคือดีด้า อันดับสามคือคอสตาคูตาครับ อ่ะ จริงๆแล้ว สองพันสามร้อย ทอง เทให้หมดเลย ขอสามตัวเลยก็ดี <laughs> เนสตามาก่อนเลยแล้วกัน โอเค มา เปิดกันไปกี่ทอง หมดกันไปเท่าไหร่ เม้นบอกกันด้วยนะครับ กดดอกแรกใส่เก้าร้อยเลยแล้วกันเนาะ ใส่เก้าร้อยเลยแล้วกันนะครับ กดสาม สาม สามครับทุกคน หนึ่ง สอง สามจ้ะ หนึ่ง สอง สามและหนึ่ง สอง สามขอดำๆเลยครับ ขอดำๆเลย ดอกแรกไม่พูดพร่ำทำเพลงกดหนึ่งสองสามครับ แล้วก็จังหวะนี้ โอ้โห ทำไมขาวอย่างเงี้ยพี่โก โอ้ โอ้โห เฮ้ย เก้าร้อยแรกขาวจั๊วเลยว่ะ โอ้โห แม้แต่ไฮไลท์ก็ยังไม่มา ภูริสิทธิ์ครับโอ้ ผ่าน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  เอาแล้วลางไม่ค่อยดีอ่ะ กด ร้อยทองสัก สองครั้งเนาะ ร้อยทองสักสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามขอเนสต้าครับ ขอเนสต้าครับ หนึ่งสองสามครับ แล้วก็ โอ้โห ขาวจั๊ว โอ้โห เอ้ยอย่าเล่นอย่างนี้พี่โคอย่าเล่นแบบนี้ <laughs> อย่าเล่นแบบนี้ มาไม่ทำอะไรเลยครับกดเลยไปฮะ แล้วก็โอ้โหพี่โคอย่าเล่นแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้นะ ไม่เอาเดี๋ยว ขอกด อ่ากดเก้าร้อยเลยแล้วกันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองโอเค มาเก้าร้อยทองครับจัดเลยหนึ่งสองสามจังหวะนี้สปอตไลท์สีมาหน่อยสีดำๆโอ้ โอ้ เอ้ยลุ้นเปลี่ยนสีครับมา เปลี่ยนสีหน่อยจ้าพี่โคเปลี่ยนสีหน่อยโอ้โห พี่โคใจร้ายว่ะ โอ้ โอ้มาทิสเตล โอ้ เฮ้ย ไฮไลท์ตัวเดียวดูให้ผม โอ้ยอะไรครับเนี่ย สามร้อยทองสุดท้ายครับทุกคนมา อยากได้ดีด้ากับเนสต้าครับ ขอเนสต้าก่อนเลย ไปหนึ่งสองสามครับ มันจะออกแบบนี้สามร้อยทองสุดท้ายเอา ข้ามไปเลยเนาะ โอ้ยอย่าแกล้งกันนะพี่โคผมจัดมิลานไว้แล้วนะ จัดมิลานไว้แล้วนะพี่โคโอ้โห หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามสองตัวนี้ตัวไหนก็ได้มาพี่โค ไปครับ แล้วก็โอ้มาแล้ว เฮ้ย ขาว เปลี่ยนสีอีก โอ้ย ร้อยทองสุดท้าย ไม่ได้ก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนล่าต่อแน่นอนครับ มา ร้อยทองสุดท้าย หนึ่ง สองมา เนต้า ตัวตัวเดียวก็ได้พี่โคไปครับสปอตไลท์สีมาหน่อย โอ้โห โอ้โหใจร้าย ใจร้าย ไม่ได้อะไรเลยสองพันทอง สองพันสี่ร้อยทองไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าล่าต่อแน่นอนครับ FORFUN Channel ผมทำไม่ได้คลิปหน้าต้องทำได้ <laughs> ไปกันแล้วครับสวัสดีครับบาย